พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางและภาคตะวันออก ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ สำหรับข้อมูลต่อมาครับ ลองมาเช็คข้อมูลฝนตกรายจังหวัด สาม วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่มีฝนตกครับ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อย จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อย จังหวัดนครนายก ชลบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกครับ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระบุรี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ราชบุรี ภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ส่วนข้อมูลชุดสุดท้ายนะครับ จะเป็นการคาดหมายอากาศรายภาคหนึ่งสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สำหรับภาคเหนือครับในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ โดยจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ในช่วงนี้ไม่มีฝนตกนะครับ โดยบนยอดดอยครับยังคงมีอากาศหนาว ทำให้มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า องศา ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสาม องศานะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิในช่วงนี้นะครับ จะอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก องศา ภาคกลางในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศานะครับ ในช่วงนี้ไม่มีฝนตกครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น เป็นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลครับ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา สำหรับข้อควรระวังในวันนี้นะครับ มีการแจ้งเตือนนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยาระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยนะครับ